Ladies and gentlemen, welcome to Thailand!
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่บ้านบางเตยใต้หมู่ที่ 7 ตำบลบางเตย อำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศของงานปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งวันนี้เป็นงานใหญ่ของหมู่บ้านอีกงานหนึ่งครับ วันนี้นะครับบ้านบางเตยใต้นะครับ
ทอมทอม
มีศักยภาพที่จะสามารถรองรับการท่องเที่ยว
where you go last night
โครงการนี้เป็นโครงการนำร่องที่จะพัฒนาพื้นที่หน้าฝายให้เป็นที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ในหมู่บ้านครับ
น้องนางคงทำให้ทอมลุ่ม
เดี๋ยวเราไปรับชมโครงการกันครับ
กราบเรียน ท่านประธาน ชมรมจักรยานจังหวัดพังงา และผู้เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางธนาพรจินรักษ์ตำแหน่งประธานกรรมการเครือข่ายอนุรักษ์ ชุมชนบ้านบางเตยใต้ ภายใต้โครงการส่งเสริมอนุรักษ์ป่าชายเลน ป่าชุมชน ต้นน้ำลำคลอง และสัตว์น้ำผ่านการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส วันนี้ดิฉันและพี่น้องบ้านบางเตยใต้หมู่ที่ 7 รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านและหลายๆหน่วยงานได้ สละเวลามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โครงการของเราได้ดำเนินกิจการมาแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 โดยมีเครือข่ายในชุมชนรวม 25 ท่าน เป็นแกนนำในการกิจกรรม เช่น พัฒนาลำคลอง ปลูกป่าชุมชน สร้างมาตรการดูแลรักษาอนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชน พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหน้าฝายแห่งนี้
ก็ชอบใจ ทอมทอม where you go last night
I love เมืองไทย I love พัดพง
น้องนางคงทำให้ทอมลุ่มหลง
I love พัดพง I love เมืองไทยจริงๆเลยเนี่ย
มาแล้วเว้ย มาแต่ของเขา ลาลา ไปมีมะกรูด ไปมีลูกสาว ไปมีลูกชาย ลูกชายเป็นเอดไม่เอา ไปมีเงินทองทำดีทำดี ทำชั่วทั้งปี ทำเทปออกมา ปุ๋ย โอ้ Welcome to Thailand ต่อแต่นี้จะมีชนชาติอื่นดอมดอมยืนยืนมาดูเราเมืองไทย
ไปถามดูว่าชอบเราตรงไหนฝรั่งตอบไม่อายอายไรพัทยาถ้ากรุงเทพเมืองฟ้า นั้นไอก็ว่าพัดโพเป็นงั้นไปไงมันเป็นอย่างนี้รักชอบ
เตรียมความพร้อมเรื่องอาหารแค่ไหนครับ
แล้วก็ท่านก็นำเด็กมาด้วยวันนี้นะครับแล้วก็มีทีมงานของ
เต็มที่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจจะมาเที่ยวบางเตยใต้เนี่ยเรื่องอาหารนี้แม่มารีรับผิดชอบเลยหรือเปล่า
ช่วยด้วยนะครับ
ครับ ที่นี่มีอะไรแนะนำไหมครับของบางเตยใต้อาหารที่แม่มารีอยากแนะนำให้คนที่มาเที่ยวได้กิน
นะครับสถานเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาตรงนี้นะครับน้องๆนะครับที่เดินทางโรงเรียนนะครับที่เป็นคุณครูนะครับ ซึ่งมารวม
ถ้าอย่างนั้นมาบางเตยใต้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารนะฮะ
ที่ฐานของโรงเรียน
โอเคครับผม
ต้องการของคนไทย ทอมแว่อยู่โคราชใน
พี่กิ่งแก้ววันนี้มาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับวันนี้ ใช่ ลูกชก วันนี้ลูกชกพี่กิ่งแก้วทำแบบไหนครับแบบไหนบ้างวันนี้ มีโชว์ไหมครับมีโชว์ไหม อันนี้ลูกชกเชื่อมใส่ขวดขวดเท่าไหร่ครับอันนี้
20 บาทจ้ะ
ครับแล้วอีกแบบหนึ่งล่ะครับ
แบบหนึ่ง เหมือนกัน
เหมือนกันอันนั้นขวดเท่าไหร่ครับ
20
อะไรนะ
20 บาทเหมือนกัน
20 บาทเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างนึงเห็นอยู่ครับเป็นอะไรครับนั้น น้ำพริกตะไคร้อันนี้เป็นของใครครับผมโชว์ให้หน่อยนะ แม่มาราศีนะครับน้ำพริกตะไคร้ขายกระปุกละเท่าไหร่ครับ30 บาทแนะนำของดีพื้นบ้านบางเตยใต้ให้กับคนที่ชมอยู่บ้าง แนะนำให้หน่อย แนะนำให้หน่อยครับแนะนำให้หน่อยว่าถ้ามาบางเตยใต้แล้วทำไมถึงต้องลูกชก
เพราะว่ามันเป็นเขาอะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันต่างคนมี อันนี้ของ หนึ่งตำบล เมืองบางเตยใต้ค่ะถ้ามาบางเตยต้องชกกับน้ำตาลชกค่ะ
งั้นเชิญชวนให้คนมาเที่ยวบางเตยใต้หน่อยครับ เรา
ค่ะบางเตยนะคะก็อย่าลืมนะคะชกของดีเมืองบางเตยค่ะ เจอกันได้ที่บางเตยนะคะ
ก็ขอบคุณครับพูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยครับ
ก็ดีใจนะที่เห็นก็มาร่วมกัน คนเยอะแยะ ดีใจค่ะดีใจ
แล้ววันนี้เตรียมตัวเต็มที่ไหมครับวันนี้
จ้า 100% ค่ะ
100% นะครับ ไม่ตื่นเต้นนะครับ
จะไม่ตื่นเต้น
ครับ
ทอม where you go last night I love เมืองไทย เที่ยวเมืองไทยได้กำไรชีวิตได้ผลผลิตแหล่งวัฒนธรรม คุ้มค่าเงินทองเป็นกอบ